สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นของโอเลกุนนาโซชาเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม สี่ นัดหลังสุดชนะรวดเกมนี้โซชายืนยันแล้วว่าอองโตนี่มาซิยาลจะหายเจ็บกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงร่วมกับมาคัสแรดฟอร์ดโดยมีบรูโน่เฟอร์นันด์เป็นจอมทัพส่วนผู้มาเยือนของเป๊ป กัวร์ดิโอลาผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกเรียกความมั่นใจด้วยการชนะสองนัดรวดค่ำคืนนี้ลุ้นเช็คความฟิตของกุนเอเวโรแต่ก็ยังมีกาเบรียลเชซุสลาฮิมสเตอร์ลิงริยาดมาเรสพร้อมลงล่าตะข่ายโดยมีเควินเดอบรอยเป็นจอมทัพเหมือนเดิมแม้ว่าปีศาจแดงจะเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามผลงานในบ้านไม่ค่อยดีนักบวกกับแรงกดดันจากแฟนบอลขณะที่เรือใบสีฟ้าของเป๊ป กัวร์ดิโอลามาเยือนด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจบวกกับเกมรุกที่ครบเครื่องผมมองว่าค่ำคืนนี้เรือใบสีฟ้ามีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะปีศาจแดงได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.